พี่น้องจ้าเขาจะเปิดพร้อมกันเด้อบัดนี้ เจ้ามาเบิ่งว่าจะมีอีหยังอยู่ในนี้สิมีอะไรอยู่ในนี้ที่ข่อยว่าข่อยถามาโดนจ้ะพี่น้อง มาจ้ามาเบิ่งนำกันเปิดแล้วเด้อ เปิดแล้วพี่น้อง เจ้าว่า Unboxing นะจ๊ะ Unboxing นะจ๊ะ พี่น้องก็เป็นสีนี้ก็เป็นสีนี้จ้าเป็นสีนี้จ้า พี่น้องก็เป็นสีนี้จ้า เป็นสีนี้จ้า Unboxing จ้า มาเลยจ้า พี่น้อง ข่อยหัวตะเคยสั่งเธอแรกข่อยจะสั่งลองเบิงสิสั่งลองเบิงว่ามันสิโอเคบ่ก็โอเคอยู่ดีพี่น้องสั่งวันที่ เท่าไหร่ว่า3วันที่28 27บ่ได้นี่นะจ้ะพี่น้อง เปิดแล้วจ้า มาพี่น้องเขาจะมาเบิ่งนำกันเด้อสิมาเบิ่งนำกันว่าเป็นอีหยังเด้อพี่น้องเด้อมาจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับอีหัวล้านลูกหลานชาวนาจ้า มื้อนี้สิมา พาพี่น้อง unboxing เปิดกล่อง เปิดกล่อง เนาะจ้ะเนาะเปิดกล่อง ของชิ้นหนึ่งชิ้นน้อยๆพี่น้อง ชิ้นน้อยๆแต่ว่า ชิ้นน้อยๆแต่ว่าข่อยท่าโดนแฮงพี่น้องข่อยท่าหลายๆคนเบิ่งข่อยรีวิว อันของก็จะรู้ว่าข่อยท่าเนาะจ้ะท่าใบนี้ท่าโดนแฮงพี่น้องจองอยู่ในเว็บไซต์แล้วก็ตามอันนำหา คนที่เพิ่นขายในอินเทอร์เน็ตจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง แต่ก็บ่ทันถึงว่าทันก็แบบว่า ราคามันก็สูงเกินไปสูงคักอันเกินความเป็นจริงน่ะพี่น้อง เพราะว่ามันหายาก เขาเจ้าก็ตั้งราคาแบบว่า สูงคักแหมจ้ะเพราะว่ามันหายาก เกือบจะหาบ่ได้แล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ จะเป็นใบใดพี่น้องเฮามาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ มาเบิ่งอันนี้ก่อนข่อยหัวก็เคยสั่งออนไลน์พี่น้อง เคยไปตลาดเนาะจ้ะเคยไปตลาดแล้วบัดนี้ เฮาก็ได้หรือว่าสั่งไว้ถ้าของมันบ่มีอีหลีก็อาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์จั่งซี้แหมจ้ะ2-3มื้อแต่ว่าอันนี้เราก็เคยสั่ง พอตอนเราสั่งปึ๊บข่อยสั่งวันที่27พี่น้อง วันที่27ก็ของก็มาฮอด มื้อวาน จ้ะของมาฮอดมื้อวาน หั้นล่ะพี่น้องก็สิมีมาอันคล้ายๆกันกับไปซื้ออยู่ร้านอยู่ซื้ออยู่ช็อปมันเลยเนาะจ้ะ แล้วพี่น้องก็สิมีกระดาษอีหยังมาให้ทุกอย่าง ใบส่งใบเสร็จ ใบเสร็จราคาก็สิส่งเมลให้เฮาจ้ะ นั่นล่ะ มีมาหมดทุกแนวเนาะพี่น้องเนาะ ครบทุกอย่างยกเว้นถุงกระดาษ ถ้าเฮาสั่งออนไลน์นะจ๊ะ ก็จะให้เป็นซองมาแบบนี้พี่น้อง นี่มาแล้ว ถ่าโดนสมกับที่ถ่าโดนแฮงจ้ะพี่น้อง เป็นอีหยังเนาะ กล่องก็จะเป็นลิ้นชักคืออันของชิ้นน้อยๆทุกชิ้นจ้ะ เป็นลิ้นชัก พี่น้อง ก็สามารถพร้อมริบบิ้น เขาบ่ได้ ปกติเขาจะผูกกล่องมา แต่อันนี้ส่งเนาะจ้ะ ก็นั่นล่ะ ก็ใส่ในกล่องนี้มานำกัน ก็เป็นการ์ด อัน สมมุติว่าเราจะเอาให้เป็นของขวัญจั่งซี้พี่น้อง เราก็เขียนจ้ะ เป็นการ์ด เราก็สมมุติว่าเป็นของขวัญ เราก็เขียนการ์ด ก็สิมีซองมีการ์ดในนี้ เราก็สิเขียนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วจ้ะ ในตัวกล่องก็สิส่ำนี้พี่น้อง <coughs> สิมาส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง บาดนี้ แถวแนว แถวแถวแถว แถวแถวแถว มาแล้ว พี่อูหัวล้านรอมานานมาก พี่น้อง มินิพอเชส พี่น้อง ลายดาเมียเอเบน หรือว่าอัน ดามิเย่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่คนว่าไผสิเอิ้น คนว่า โอ๊ย เอิ้นผิดบ่แม่น ลางแต่ละประเทศเอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่อย่าไปว่ากันเถาะ ข้อยก็เอิ้นดาเมียเนาะ ดาเมีย ดาเมีย ก็แล้วแต่อารมณ์ นั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งดู มันสิมีสามลาย มันสิมีลายอันสีขาวไหมพี่น้อง อาซัวไหม นั่นล่ะ อาซัว อาซู อีหยังนั่นล่ะ ขาวๆนั่นล่ะ แล้วก็โมโนแกรมเนาะจ้ะ เป็นแคนวาสคือกัน นั่นล่ะ นั่นล่ะ มันสิมีดามิเย อาซัว แล้วก็ดามิเย เอเบน แล้วก็โมโนแกรมเนาะจ้ะเนาะ ลายดอกๆเนาะ โมโนแกรมจ้ะ นั่นล่ะพี่น้อง มีสามลาย นั่นล่ะ เว้าเป็น ข้อยเห็นแต่เขาเจ้ารีวิวภาษาอังกฤษ ภาษาไทย เฮามารีวิวภาษาลาวเนาะพี่น้อง คนลาวก็มีสิทธิ์รีวิวเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง ก็บ่ได้มีอิหยังพิเศษ แต่สำหรับข้อยพิเศษพี่น้อง ข้อยไปเห็นอันอยู่ร้านบัดนี้ ตอนนั้นอยากได้ลายโมโนแกรม ลายเป็นดอกๆนะจ๊ะพี่น้อง มีลายโมโนแกรมนั่นล่ะ นั่นล่ะ อยากได้เป็นลายโมโนแกรม ก็เลยถ่า ก็เลยบ่เอาตอนนั้น ไปแล้วมีลายนี้ แต่บ่มักลายนี้ตะกี้น่ะพี่น้อง บ่มัก มักลายนั้นก็สิถ่าเอาลายนั้น ก็เลยบ่ได้ ตั้งแต่นั้นล่ะก็พลาดมาตลอดเลย ตั้งแต่ 3-4 ปี 4 ปีที่แล้ว หมู่เจ้าว่า ก็หาบ่ได้ หาบ่ได้อีหลีพี่น้อง จนว่ามานั่งมื้อวันที่ 27 นั่นล่ะ มานั่งในเน็ตเปิดทุกมื้อให้มันขึ้นสีเขียวมีของ <laughs> จ้ะ วันนี้มื้อนั้นพี่น้องกดไปตึกเขียวมาฟ้าวกดเลยจ้ะ ฟ้าวกดเลยจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้สมใจพี่น้องหั่นล่ะ มันใส่ข้างในก็บ่มีอีหยังเด้พี่น้อง พิเศษสำหรับข่อยเนาะ ข้างในนี่มันก็จะมีการ์ดใบน้อยมาให้ การ์ดน้อยมาให้เนาะจ้ะ ข้างในก็เป็นธรรมดาจั่งซี้ ช่องเดียวใหญ่ๆ ช่องเดียวเลยเด้พี่น้อง นั่นล่ะ มี date code date code ก็สิอยู่หม่องนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ date code อยู่หม่องนี้ ซิปก็ลื่นเนาะ คือเฮารู้ล่ะ ซิปหลุยส์วิตตอง ลื่นดีจ้ะพี่น้อง ลื่นดี อะไรเป็นอะไรสีทอง เลิศหรูอลังการหมุนจึกจึกจึก พี่น้อง ธรรมดา ธรรมดาแฮงบ่มีหยังมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเทื่อว่าอยากได้ใส่ของใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาใส่กระเป๋าเงินน้อย ใส่เครื่องสำอางลิปสตอกลิปสติกอิหยังซี้แหมพี่น้องหั่นล่ะเฮาก็ใส่ได้จ้ะ ก็บ่ได้ใบน้อยใบใหญ่สำหรับใส่ลิปสติกจั่งซี้แหมพี่น้อง ใส่ลิปสติกใส่แป้งจั่งซี้กระจอกกระแจกหรือว่าเฮาไปตะลงตลาดใส่เงินจั่งซี้แหมจ้ะใส่เงินใส่กุญแจหลอกกุญแจรถได้หมดแล้วแต่หมู่เจ้าสิเอาไปใส่โลดแต่ว่างาม งามโอ้ยข่อยมักแฮงพี่น้องมักแฮงหลายจ้ะหั่นล่ะขนาดพี่น้องขนาดก็บ่ได้ใหญ่ขนาดอันยาวนี่5.5จ้ะ5.5 นิ้ว อันกว้าง 3.5 ความหนาก็สิประมาณนิ้วไหมพี่น้อง 0.8 นิ้วหรือประมาณนี้ 0.7 0.8 ประมาณนี้จ้ะนั่นล่ะฐานจ้ะสุดยอดพี่น้อง ปั๊มลายหลุยส์วิตตองอยู่หม้องนี้เนาะจ้ะหลุยส์วิตตองนี่สองข้างนั่นล่ะพี่น้อง ไม่มีอะไรมากมาย หลายคนก็จะได้เบิ่งรีวิวแล้วเนาะพี่น้องเนาะจั่งซี้ปั๊มจ้ะนี่ล่ะพี่น้องมีส่ำนี้จ้ะอยากจะมาเปิดกล่องกับพี่น้องแล้วจ้ะเนาะข่อยก็ลักเบิ่งแล้วล่ะว่าบ้านนะพี่น้องเฮาก็ใส่ของก็ถือไปตลาดตะลี่ใส่ของได้เล็กๆน้อยๆใส่ลิปสตอกลิปสติกเนาะพี่น้องเนาะน้ำหงน้ำหอมจั่งซี้แหมจ้ะง่ายๆดาเมียเอเบนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็มาเปิดกล่องกับพี่น้อง เปิดสู่พี่น้องเฮาเบิ่ง อยู่บ้านต้านโควิดเฮาก็สั่งของออนไลน์ร้านมันบ่เปิดก็ข้อยจะได้สั่งออนไลน์ ถึงว่าเปิดก็บ่มีของ ถ้าเฮาไปถามเขานี่ เธอมีบ่นี่บ่มีบ่มีบ่มีของอันทุกอันร้านเลย ในฮอลแลนด์มันจะมีอยู่แค่สองช็อปเด้พี่น้องช็อปหลุยส์มีอยู่อัมสเตอร์ดัมกับอยู่อันรอตเตอร์ดัมนี่เขาก็มาเปิดรอตเตอร์ดัมเขาก็มาเปิดจ้ะพี่น้องเป็นช็อปน้อยๆซื่อๆเป็น Topshop ที่เขาเอิ้นนั่นล่ะ เป็น pop-up เป็น pop-up อีหยังเขาซื่อๆไหมจ้ะพี่น้อง เป็นแบบว่ามาลองเบิ่งจังซี่แหมพี่น้องบ่ได้ว่าเปิดยังบ่เป็นทางการ แบบว่าถาวรแต่ว่าก็เป็นตาถาวรอยู่ดอกเพราะว่าลูกค้าหลายแฮงเขาว่านั่นล่ะข้อยก็ผู้หนึ่งที่ไปดู <laughs> ไปได้ของกระจุกกระจิกดอกพี่น้องนี่เบิ่งจ้ะเป็นตาฮักถ้าเฮาแต่ว่าใส่โทรศัพท์บ่ได้แค่นั้นล่ะพี่น้องใส่โทรศัพท์บ่ได้แต่ว่างามงามคักอีหลีอะไหล่ทองเงาวิงวังวิงวังข้อยสิพายแบบนี้บ่เป็นดอกเฮ็ดบ่เป็นดอกเฮ็ดบ่เป็นนำเขาดอกก็สิเอามาก็คือว่าเอามาใส่ของกระจอกกระแจกจั่งซี้แหมพี่น้องนี่ล่ะเลยเอามาเปิดกล่องให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ที่อีหัวล้านบอกว่าอีหัวล้านท่าโดนเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะจ้ะมาเปิดกล่องสู่พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อจ้า มินิพอเชสดาเมียเอเบนนะพี่น้องเนาะนี่ล่ะก็ได้ครบทุกอย่างใบส่งใบเสร็จก็ส่งอีเมลมาให้เฮาจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็ยามเด้อจ้ะเปิดทุกมื้อเพื่อได้อีกสองลายคือข่อยจะเอาเทิงสามลายดิพี่น้องลายนี้ลายโมโนแกรมแล้วก็ดาเมียอาซัวเนาะพี่น้องเนาะหั่นล่ะนั่นล่ะจ้ะถ้าเบิ่งว่าสิได้อีกมื้อใดปานใดเนาะพี่น้องเนาะถ้ามาเบิ่งนำกันเด้อจ้าขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่เบิ่งอีหัวล้านเด้อจ้าเด้อนั่นล่ะก็บ่มีอิหยังเดะเนาะพี่น้อง เขารีวิวก็มีแต่ส่ำนี้เนาะจ้ะก็ส่ำนี้บ่มีอิหยังมากมายเบิ่งดูส่ำนี้ล่ะข้อยแค่อยากมาเปิดสู่ซุมเจ้าเบิ่งเนาะจ้ะอย่าให้โควิดมาทำลายช่วงเวลาดีๆเนาะพี่น้องเนาะเฮากะนี่ล่ะ เอาเวลาที่แบบว่าอันอิหยังเขาเอิ้นเวลาที่เป็นวิกอกวิกฤตให้สร้างให้มันเป็นโอกาสให้มันมีความสุขอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะหั้นล่ะจั่งใดก็ดูแลสุขภาพ สร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสมีเวลาให้ครอบครัวอยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะสั่งของออนไลน์ สั่งของออนไลน์ก็รวดเร็วทันใจแรงพี่น้อง3มื้อ3มื้อถ้ามันบ่ติดเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะถ้าบ่ติดเสาร์อาทิตย์ก็บ่โดน อันนี้มาติดเสาร์อาทิตย์ก็สั่งวันที่ 27 ดิพี่น้อง มาติดเสาร์อาทิตย์ แม่นจ้ะ มาติดเสาร์อาทิตย์วันที่ 31 ก็ได้จ้ะพี่น้อง ได้เมื่อวานนี่แหมจ้ะ หั่นล่ะ เมื่อวานนี่ข้อยได้ของ หั่นล่ะจ้ะพี่น้อง จั่งใดกะลองสั่งเบิ่งนะจ้ะ อยู่ประเทศใดก็สั่งประเทศนั้น ของข้อยก็สั่งของประเทศข้อย กะ 2-3 มื้อก็ฮอดจ้ะพี่น้อง รับรองได้ของแล้วกะถูกใจ บ่มีผิดหวังจ้ะ ราคาย่อมเยาสร้างความสุขได้พี่น้อง เล็กๆน้อยๆ จากใจอีหัวล้าน พาพี่น้องมายิ้มกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งเล็กๆ แต่มีความสุขหลายพี่น้อง อุ้ย ข้อยมักแฮง มักแฮงจ้ะ มักแฮง ไปจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะจ้า ที่มาเบิ่งอีหัวล้านจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าสิมีอิหยังมารีวิว หรือว่าพาพี่น้องมาเล่นมาคุยอิหยังกัน ก็จั่งถ้าเบิ่งนะจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เบิ่งอีหัวล้านจนจบจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า